สวัสดีครับ ในวิดีโอบล็อกตอนนี้ผมจะพาทุกคนมาดูไซต์งานติดตั้งระบบเสียงและระบบภาพแบบถาวร อีกสักไซต์งานหนึ่งครับ ในไซต์งานนี้เป็นไซต์งานที่เล็กมาก ห้องเรียนขนาด หกสิบหก ที่นั่ง กว้างยาวประมาณ แปดคูณสิบ เมตรเท่านั้นเองครับ ทีนี้เนี่ยครับห้องเรียนห้องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราพูดถึงงานติดตั้งระบบเสียงและระบบภาพแบบถาวร บางคนคงจะคิดว่า โอ้ง่ายนิดเดียว มี integrate amp โง่ๆหนึ่งตัว มีลำโพงสองใบ มีไมโครโฟนหนึ่งตัว รูเสียบเสียงสำหรับคอมพิวเตอร์ รู เอช ดี เอ็ม ไอ สำหรับต่อภาพขึ้นไปบนโปรเจคเตอร์ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จบ ถูกต้องครับ อันนี้คือวิธีทั่วไปครับ คุณจะจ่ายเงินเพียงแค่ไม่ถึง สองแสน บาท รวมงานติดตั้งทั้งหมดแล้ว ถ้าคุณมีความคิดว่าจะใช้เพียงแค่ประมาณนี้ แต่เนื่องจากว่าเจ้าของสถานที่ครับ เขาเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์มาก จึงทำให้ห้องเรียนห้องนี้ครับ มีมูลค่าอุปกรณ์ระบบเสียงรวมไปจนถึงระบบภาพที่เยอะที่สุดเมื่อเทียบกับขนาด ตั้งแต่ที่ผมเคยทำงานติดตั้งถาวรมาเลยละครับ ขณะนี้ครับคุณจะเห็นผมอยู่ที่กล้องระยะไกล ใช่ไหมครับที่ผมชี้อยู่ณขณะนี้ จะรู้เลยครับว่ากล้องทั้งสองตัวเนี่ยรับเสียงแบบก้องๆเข้าไป มันไม่ได้เป็นเสียงที่มาจากไมโครโฟนติดเสื้อนะครับ เห็นไหมครับผมเขย่าอยู่ แต่มันเป็นเสียงที่เข้าไปที่ไมโครโฟนหัวกล้องครับ คุณก็อาจจะคิดว่า โอ้ งั้นห้องนี้เนี่ยแปลว่าไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ขยายเสียงนะสิ เพราะว่าถ้าเกิดใช้เนี่ยมันก็จะดังจนล้นห้องเกินไป เอาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้คุณดู ผมจะ ยกคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเครื่องหนึ่งครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้ครับก็คือ เนี่ยครับ รู้สึกไหมครับว่าเสียงของผม drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัด เดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาอีกทีนะครับ นี่เราตะโกนอยู่โคตรแสบคอเลยอะ อันนี้เปิดกลับขึ้นมาแล้วครับ คุณจะเห็นเลยครับว่ามีเสียงโผล่ขึ้นมาใช่ไหม ถูกต้องครับ ห้องนี้ครับ มีไมโครโฟนที่เป็นไมโครโฟนอัจฉริยะ รวมไปจนถึงการเขียนซอฟต์แวร์ที่มีความซับซ้อนมากกว่าห้องประชุมส่วนใหญ่อีกด้วยซ้ำครับ หลักการทำงานของห้องนี้ครับก็คือว่าเราจะมีไมโครโฟนที่ติดอยู่ตรงเพดานอยู่สองตัวครับ โดยทั้งสองตัวเนี่ยครับจะมีหน้าที่ในการรับเสียง ตัวหน้าจะรับเสียงผู้ที่เป็นผู้เลคเชอร์ครับก็คือคนที่เป็นอาจารย์ในตำแหน่งที่ผมยืนอยู่ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับที่จะจับเสียงของคนถามครับ นักเรียนนักศึกษาใครที่เข้ามาเยี่ยมชมสถานที่ก็จะจับเสียงตรงนั้น โดยที่เวลามีคนถามครับ มันก็จะปล่อยออกมาครับ ให้ผู้พูดได้ยินนั่นเอง ทีนี้เนี่ยครับหลายคนก็คงจะสงสัยว่าเฮ้ยห้องมันแค่นี้เองเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าแค่เราพูดออกไปธรรมดา มันก็น่าจะได้ยินคำตอบคือมันก็ถูกส่วนหนึ่งแล้วก็ผิดส่วนหนึ่งครับ ความท้าทายของห้องนี้ก็คือว่า เวลาที่เราเนี่ยอยู่สองแถวสุดท้ายเนื่องจากว่ามันโผล่ขึ้นไปครับประมาณสามขั้นบันไดก็คือประมาณฟุตหนึ่งแล้วเพดานห้องนี้ไม่ได้สูงมากมายครับเมื่อเขาถอยขึ้นไปในแถวหลังๆมันก็จะต้องยกสูงขึ้นไปติดเพดานด้วยครับมุมบอดอยู่ตั้งแต่ตรงนั้นเป็นต้นไป intelligibility หรือว่าความชัดเจนของคำพูดก็จะหายไปด้วยนั่นเองครับจึงเป็นที่มาว่าทำไมจึงต้องมีระบบขยายเสียง ส่วนไอเดียของการใช้ไมโครโฟนอัจฉริยะตรงนี้ครับก็คือเนื่องจากว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเฮ้ยเรากำลังเจอกับโควิดว่ะไมโครโฟนทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้แล้วมีการเวียนห้องทุกๆชั่วโมงอาจจะไม่ได้มีเวลาให้ผู้ดูแลเข้ามาทำความสะอาดได้นั่นเองครับ อันนี้สำคัญมากถูกไหมครับทีนี้ครับถ้าเกิดว่า คุณมีความคิดต่ออีกสมมุติว่าคนที่เข้ามาเป็นอาจารย์เลคเชอร์ เขา มีอายุสักประมาณหกสิบขึ้นไป เขาอาจจะมีความประหม่าครับเขาอาจจะมีความไม่มั่นใจครับเขาอาจจะมึนๆงงๆซึ่งเป็นเรื่องปกติมากไม่ต้องเป็นห่วงครับ ห้องนี้ยังมีไมโครโฟนให้ใช้อีกเป็นตับเลยครับ <laughs> เยอะมากแล้วก็ยังไม่พอครับ เรายังมีเรื่องของระบบตรงนี้ด้วยตรงโต๊ะครูเนี่ยครับจะมีเรื่องของรู เอช ดี เอ็ม ไอ อย่างเดียวไม่พอครับเราสามารถใช้เสียงเสียบต่อเข้าไปได้ใน wall panel ด้านหลังโดยที่ wall panel ด้านหลังตรงนี้ก็จะถูกเขียนซอฟต์แวร์ขึ้นมาให้รองรับสัญญาณตั้งแต่ไมโครโฟนครับไปจนถึงเสียงจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือเครื่องเล่น ซี ดี ทำให้มันสามารถรองรับสัญญาณขาเข้าที่เป็นเสียงได้อย่างหลากหลายมากๆยังไม่พอครับห้องนี้จะมีระบบบันทึกด้วยโดยระบบบันทึกเนี่ยครับก็จะบันทึกเข้าไปที่เครื่องนี้ครับไอ เอคอนเนี่ยครับไอเครื่องตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับบันทึกภาพของการสอนในแต่ละคลาสเพื่อให้นักศึกษาหรือนักเรียนสามารถเข้ามากดดูย้อนหลังได้โดยมี Authentication เป็นรหัสนักศึกษาแล้วก็เรื่องของภาพครับห้องห้องนี้ครับมีอุปกรณ์ระบบภาพเยอะกว่าคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องมาก มีกล้องอยู่ทั้งหมดสามตัวมีตัวภาพที่มาจากคอมพิวเตอร์ที่อยู่ตรงนี้เยอะแยะมากมายก่ายกองครับหรือพูดกันง่ายๆก็คือห้องห้องนี้เนี่ยมีระบบภาพอยู่ถึงสี่อินกล้องตัวแรกครับจะอยู่ในตำแหน่งเหนือหัวผมอย่างนี้พอดีครับกล้องตัวนี้เนี่ยจะเป็น motion tracking เวลาที่ผู้พูดเนี่ยครับมายืนพูดตามจุดต่างๆกล้องมันจะไหลตามไปด้วยครับส่วนกล้องตัวที่สองครับจะมีหน้าที่ในการจับภาพรวมของห้องเพื่อที่จะได้นำไปทำพวก multi view อยู่ในระบบบันทึกได้ กล้องตัวที่สามครับ อันนี้สนุกไม่เบาครับ เป็นกล้องที่ใช้สำหรับจับนักเรียนนักศึกษาเวลาถามครับ สมมุติว่าผมเป็นนักเรียนผมนั่งอยู่ที่นั่งที่ใดที่หนึ่งผมยกมือถามอาจารย์ครับ กล้องตัวนั้นจะซูมเข้าหานักเรียนคนนั้น หรือบริเวณใกล้เคียงนักเรียนคนนั้น โดยอัตโนมัติ โดยจับจากเสียงของเขาที่พุ่งเข้าไปในตัวไมโครโฟนอัจฉริยะนั่นเอง และสุดท้ายเลยครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในระบบ ยู เอ็กซ์ และ ยู ไอ เราจะมาดูกันครับว่าตัว control ในห้องนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง คุณจะเห็นเลยครับว่าระบบ control ในห้องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความใช้งานง่าย ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก มี layout ที่ใกล้เคียงกันทั้งหมดเพราะผมเป็นคนทำ ดังนั้นเนี่ยโค้ดสีเอยอะไรเอยทุกอย่างจะตรงหมดครับ เรามีการศึกษาพฤติกรรมของผู้ใช้มาก่อนล่วงหน้า ซึ่งผมพูดอยู่หลายทีแล้ว เขาสามารถที่จะเปิดปิดไมโครโฟนครับที่มีมุมรับเสียงตามตำแหน่งต่างๆของห้องได้อย่างอิสระมีการควบรวมเฉพาะไมโครโฟนของอาจารย์ ควบรวมเฉพาะไมโครโฟนของนักเรียนนักศึกษา มีการปรับ gain หรือปรับความดังของไมโครโฟนแต่ละตัวได้ มีเรื่องของการหาอุปกรณ์ input ต่างๆมาใส่ แล้วก็ปรับได้อย่างมีความยืดหยุ่นเป็นอย่างมาก ยังไม่พอครับ ยังสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในระบบอัด ซึ่งเป็นมิกเซอร์แยกต่างหากครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราเผื่ออนาคตไว้เป็นอย่างมาก เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะต้องการ balance เสียงของไมโครโฟนครู กับเสียงของไมโครโฟนนักเรียนนักศึกษาด้วยตัวเอง แล้วก็เอาไปรวมกับเสียงที่มาจากคอมพิวเตอร์บ้าง เสียงที่มาจากนู่นนี่นั่นบ้าง จึงไม่ต้องแปลกใจครับว่าจะมีมิกเซอร์ขนาดเกือบเกือบ สามสิบ Channel สำหรับงานอัดแยกขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับคนที่ทำงานไลฟ์เนี่ยก็คงจะนึกถึงคำว่า multi track หรือว่าการอัดแยก track นั่นเองถูกต้องครับ และมันก็จะส่งเข้าไปที่เครื่องบันทึก และมันก็บันทึกออกมาเป็นไฟล์สำเร็จเพื่อที่จะดูได้ในตอนหลังนั่นเอง สุดท้ายนะครับเราจะพูดถึงเรื่องภาพเนี่ยก็จะต้องพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีที่มากับมันครับ เอช ดี เอ็ม ไอ over ไอ พี เนี่ยเป็นสิ่งที่บอกตามตรงว่าไม่ได้เพิ่งมีในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามันมีมานานแล้วครับ แต่สาเหตุที่ห้องไซส์เล็กแบบนี้ใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ over ไอ พี นั่นเป็นเพราะว่าเรากังวลถึงสภาพของพอร์ตครับ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ที่มาจากแหล่งต่างๆที่คนสอนเอาเข้ามาพอสมควรรวมไปจนถึงเรื่องของการหักและงอสาย เมื่อมันเดินผ่านไวเวเอยเดินผ่าน duct ต่างๆเอยเราจึงแก้ไขปัญหาครับ โดยการใช้สายที่เล็กลงครับ แล้วก็เป็นสายที่มี bend radius ก็คืองอได้มากขึ้น และเราก็จะทำให้จุดที่เชื่อมต่อเนี่ยระหว่างเครื่องของผู้สอนกับระบบของห้องนี้สั้นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จึงเป็นที่มาของระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ over ไอ พี นั่นเองครับ เห็นไหมครับ ทั้งหมดในห้องนี้ครับ อย่างที่ได้บอกไปจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าปราศจาก สวิตช์ครับ และก็มีตัว processor สำหรับควบคุมเสียง อ่าแล้วก็จะมีโปรโตคอลของ Crestron ที่จะเข้ามาครอบทั้งหมดอีกหนึ่งทีครับ อย่างในงานนี้ครับ ผมยอมรับตามตรงว่าผมไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาได้ด้วยตัวเองครับ อย่างงานของ Crestron เนี่ยก็จะต้องมีคนอื่นรับไป ซึ่งเขาเขียนโปรแกรม เขียนซอฟต์แวร์เขียน C ได้เก่งกว่าผม ผมก็จะมีหน้าที่ในการ tuning ระบบเสียงของห้องนี้ครับ ตั้งค่าตัวไมโครโฟนอัจฉริยะครับ รวมไปจนถึงกำหนดดีไซน์ต่างๆของห้องนี้ ยาวไปจนถึงระบบสายอากาศหรือเสาอากาศของไมโครโฟนไร้สาย ดังนั้นครับไม่ต้องเป็นห่วงครับว่าถ้าเกิดคุณมีโจทย์งานที่มันเป็นโจทย์ที่รู้สึกแล้วว่าไม่เหมือนใคร จะให้โตเนี่ยมันมาดูคนเดียวได้ไหม ผมบอกเลยครับว่าถ้าเกิดว่างานที่คุณคิดอยู่เนี่ยในหัว มันเป็นสิ่งที่ผมไม่สามารถทำได้ทั้งหมด ผมก็จะเอาคนที่เชี่ยวชาญเข้าไปกับผมด้วยนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีวิสัยทัศน์ที่จะทำอะไร ซึ่งมากกว่างานติดลำโพงสองใบไมโครโฟนหนึ่งตัวโปรเจคเตอร์รู เอช ดี เอ็ม ไอ รูเสียบสาย aux คุณต้องการให้มันมีความยั่งยืนมากกว่านี้ คุณต้องการที่จะให้มีฟังก์ชันการใช้งานที่อัจฉริยะมากกว่านี้ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ และเดี๋ยวผมรวมไปจนถึงพรรคพวกของผมกลุ่มของผม ก็จะกรูกันเข้าไปในหน้างานคุณครับ แล้วก็มาดูว่าเราสามารถทำอะไรขึ้นมาได้ อะไร make sense ไม่ make sense เพื่อให้คุณมีผลประโยชน์สูงสุดจากงานที่คุณต้องการจะทำจากห้องประชุมที่คุณต้องการจะติดตั้งระบบเสียง ระบบภาพ รวมไปจนถึงระบบแสงแบบถาวร นั่นเองครับ สวัสดีครับ